สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ เรามาออกกำลังกายท่าต่อไปกันเลยนะคะ ท่านี้ก็ไม่ยากเลยค่ะ ยังไงแล้วเพื่อนๆทำตามได้อย่างแน่นอน เริ่มจากเราอยู่ในท่าแพลงนะคะ พยายามเช็คให้ข้อมือกับหัวไหล่เราตรงกันนะคะ เตะขาออกไปทางด้านหลังทั้งสองข้างค่ะ โน้มลำตัวมานะคะ ทางด้านหน้าเป็นแพลง จากนั้นนะคะเราเตะขาซ้ายไปทางด้านข้าง เตะขาขวาไป นับหนึ่งนะคะ ปุ๊จะทำข้างละ10ทีค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จากนั้นระวังเข่านะคะ แล้วเราดันก้นติดส้นเท้าค่ะ ก้มลงเป็นท่าเด็กหมอบนะคะ พักอยู่ในท่านี้นะคะ สัก3ลมหายใจ พยายามดันก้นติดส้นเท้านะคะ ครบแล้วนะคะ เรากลับสู่ท่าแพลง ทำต่อเซตที่2เลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จากนั้นวางเข่านะคะ ดันก้นติดส้นเท้าค่ะ พยายามก้มลงค่ะ ค้างอยู่ในท่านี้นะคะ อีก3ลมหายใจ จากนั้นนะคะ พร้อมลุยต่อเซตที่3แล้วใช่ไหมคะ เหงื่อไหลเต็มหน้าไปเลยค่ะ ลุยค่ะ สู้อยู่แล้ว เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วางเข่านะคะ พักอยู่ในท่าเด็กหมอบค่ะ หายใจเข้าออกนะคะ อย่าลืมดันก้นติดส้นเท้า ถ้าเพื่อนๆไม่สามารถเอาหน้าผากติดพื้นได้ เราได้แค่นี้ก็ค้างท่าไว้แค่นี้นะคะที่สำคัญขอให้ดันก้นติดส้นเท้า ถึงแม้ว่าหน้าผากเราจะติดพื้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ พักหายเหนื่อยแล้วนะคะเราเดินมือกลับมา คลายท่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เหนื่อยใช่ไหมคะ ปูอยากจะให้ดูหน้าปูตอนนี้นะคะ เหงื่อไหลจมูกเลย ไหลออกแบบ พักๆเลยนะคะ ยังไงแล้วก็สู้ๆนะคะ ปูเป็นกำลังใจให้ค่ะออกกำลังกายตามปูนะคะรับรองได้เลยว่าดีแน่นอนค่ะ